สวัสดีกับ 514 คนดูเข้ามาแล้วกด 1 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 หรือพิมพ์คำว่าสุดปัง ถ้าผมไม่ได้อ่านเม้นใครก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมจะให้รัฐบาลไปก่อนนะ งวดนี้รัฐบาลนะครับ เลขสูตรจะมีเลขตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูพี่แอดมินปล่อยหรือยังเนี่ย วันนี้ฟังดีๆ แล้วตอนนี้เพจหลักผมอ่ะโดนปิด ไม่ใช่โดนปิดครับ คือมันหายแม่ มันหาย เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเพจมันหาย แต่ว่าเฟซส่วนตัวแอดมินที่เชื่อมกับเพจอะยังอยู่ แต่ว่าเพจหาย ไม่มีสาเหตุเหมือนกัน ก็ผมก็งง ไม่มีสาเหตุไม่รู้อยู่ๆก็หาย แต่ว่าผมก็รอบคอบพอ ผมก็ให้คนมาตามเพจนี้ แล้วเหมือนแบบ อย่างที่ผมบอกอะช่วงที่ผมไปหาปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วช่วงที่วันเสาร์อาทิตย์อะคนตามมา 20,000 มันก็เป็นความโชคดีของผมที่ว่าคนตามมาเยอะ แต่มันก็เหมือนเป็นทุกขลาภ ผมโดนทุกปีครับ เพราะว่าคนอื่นไม่เป็น แต่ว่าผมเป็น ผมก็ไม่รู้ให้เลขแม่นหรืออะไร หรือว่าเกลียดหรือว่าไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ แล้วผมก็คิดตามความคิดของผมนั่นแหละ เพราะว่าปีนั้นคนตามผมก็เกือบ 200,000 ผมก็โดนครับ แล้วเมื่อวานเนี้ยเพจผมตัวนั้นก็หาย คือไม่รู้ไปไหน หาก็หาไม่เจอ <laughs> แต่ว่าผมถามว่าซีเรียสไหมผมไม่ซีเรียสผมชินแล้ว แต่ว่าผมก็รอบคอบพอ ผมก็ให้คนมาติดตามเพจสำรองไว้ ใครไม่ตามก็น่าจะหากันอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นก็คือข้อดีก็คือมันสามารถทำคลิปเรียวได้ แล้วคนที่แบบว่าเขาตามหาเรา เวลาคนดูคลิปเรียวเยอะๆแบบเนี้ย มันก็จะเห็นอะไรแบบเนี้ยครับ มันก็จะเห็นขึ้น มันก็จะเห็นมากขึ้น คนก็จะมาตามประมาณนี้ป๊าดพอเวลาจะไปคนเบื้องหลังเนาะอ่ะพร้อมแล้ว เตรียมตัวครับ ให้ขนมไทยไปก่อน ขนมไทยงวดนี้นะ สูตรมันมีตามนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเข้าไม่เข้า แต่ว่าผมก็จะให้เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเลขสูตรไม่เข้าก็คือพักแล้วนะครับ เลขสูตร แต่ว่าผมคิดว่ารอบนี้มีโอกาสมาเหมือนกัน เพราะว่าสถิติเลขหวยไทยนะครับ เดือนตุลามันจะออกเลขตัวนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ตอนนี้เอารัฐบาลไปก่อน รอบนี้ 471 รอบนี้นะ 71 เนี่ย เคยเป็นเลขที่ออกเดือนตุลานะครับ แล้วเป็นเลขมงคลของเราไม่รู้ว่าจะออกไม่ออก แต่ว่าผมก็ให้เหมือนเดิมแบ่งปัน 471 รอบนี้ผมตัดไม่เลย 47 41 71 อันนี้ดูดีๆ ขนมไทย วันที่ 16 ตุลา ซื้อไปหาลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้ก่อน 7117 อันนี้รัฐบาลเพราะว่าเดือนตุลานะครับ เป็นเดือนของที่เราสูญเสีย 71 นี้มาบ่อยมาก อันนี้มันเป็นเลขสูตรเลขกำลังวันพุธจะมีตามนี้ขนมไทย ดูแม่บล็อกก่อน ไม่ต้องดูครับ ไม่ต้องดู คนจริงอยู่แล้ว ไม่ต้องมากดลิงก์ผมปล่อยให้ไม่ได้ก็ผมบอกแล้วของผมไม่ได้มีนะ ที่แบบว่าเอ้ย พร้อมแล้ว เนี่ย ให้ไม่ได้หน้าไลฟ์สดให้กดเข้าไปเอาในลิงก์แล้วคนเหล่านั้นน่ะ ผมจะบอกให้ เขามีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ แต่เนี่ยผมไม่ทำเพราะผมตั้งใจมาแบ่งปันแล้วอยู่ที่ว่าจะเข้าไม่เข้า เข้าก็ผมก็ให้กำลังใจผมไม่เข้าก็ให้กำลังใจกันแค่นั้น แต่ถ้าไม่เข้าก็อย่าด่าอย่าว่าอยากตามใครก็ตาม ผมก็ไม่ได้ว่า เหมือนเข้ามาเนี่ยดูครั้งใหม่เนี่ยก็พิจารณาไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเอ้ยเข้ามาดูกันหมดต้องตามผมศรัทธาผมไม่ใช่ ผมบอกตลอด ผิดถูกขออภัยผมว่าฮู้ดอกโตใดแต่ว่าถ้าถูกเราก็มีโชคนำกัน ได้ค่ากับข้าวได้ค่ากับเขาค่านั่นค่านี่ ได้ค่าหนุ่ม ผมก็ดีใจ แต่ว่าบ่ถือก็อย่าด่าผมแค่นั้น ว่าถือใจใครก็ขอโทษขออภัยว่าเป็นไปไม่ได้ดอกที่จะต้องให้มาฮักมารักผมไผรักก็เบิ้งไผบ่มักก็แล้วแต่มื้อนี้ผมเว้าไปกับไผบ่ดี ผมก็ขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้ขอให้โชคหมานโชคดีเด้อสวัสดีครับเอาแม่บอกว่ามาอีกรอบนึง อันนี้เป็นรัฐบาล ซื้อไปหาลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้ก่อน 7117 อันนี้รัฐบาลเพราะว่าเดือนตุลานะครับ เป็นเดือนของที่เราสูญเสีย 71 นี้มาบ่อยมาก อันนี้มันเป็นเลขสูตรเลขกำลังวันพุธจะมีตามนี้ขนมไทย โอเคครับมื้อนี้ขอโชคหมานโชคดีเด้อขอให้มีมื้อนี้